สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาคุยกันนะคะ คือเวลาที่เราต้องการเงินก้อนใหญ่ ๆ นะคะ แต่ว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยก็รักไม่อยากจะขายทิ้งไป จะมีทางออกอื่นไหมคะ
มีครับ มีทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยครับ คือการใช้สินเชื่อบ้านแลกเงิน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่เรามีนะครับว่าเออมันคืออะไรกันแน่ และเหมาะกับใครบ้าง และที่สำคัญเลยคือ ต้องดูอะไรบ้างก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนะครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มเลยดีกว่าไหมคะ สินเชื่อบ้านแลกเงินเนี่ย จริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงเหรอคะ
หลักการง่ายๆครับ คือเราเอาบ้านหรือคอนโดมิเนียมก็ได้นะครับ ที่เราเป็นเจ้าของอยู่อาจจะปลอดภาระแล้ว หรือว่ายังผ่อนอยู่แต่มีมูลค่าส่วนต่างเหลือเยอะพอสมควร เอามาเป็นหลักประกันครับ เพื่อขอกู้เงินเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์
อ๋อ อเนกประสงค์คือเอาเงินไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วข้อดีมาก ๆ เลยคือ ธนาคารจะมองว่าความเสี่ยงต่ำลง เพราะเรามีบ้านค้ำประกันอยู่ทำให้เรามักจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่าเออสินเชื่อส่วนบุคคลมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปก็อาจจะอยู่แถวๆห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ แล้วก็คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกด้วย
ลดต้นลดดอกก็คือยิ่งจ่ายเงินต้นไปเยอะ ดอกเบี้ยก็จะยิ่งลดลงตามไปด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ดอกเบี้ยจะคำนวณจากเงินต้นที่ยังค้างอยู่ ซึ่งมันจะลดลงไปเรื่อยๆ ที่เราผ่อนชำระคืนไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะมีบ้านค้ำประกันธนาคารก็เลยสบายใจขึ้น ความเสี่ยงน้อยลง ดอกเบี้ยก็เลยถูกกว่าพวกสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีอะไรค้ำเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วแบบนี้ใครบ้างคะที่เอ่อมักจะมาใช้สินเชื่อประเภทนี้กัน
จากข้อมูลที่เราดูมานะครับพบว่ามีหลายกลุ่มเลยครับ กลุ่มแรกที่เห็นบ่อยๆ ก็คือ เจ้าของกิจการที่อาจจะต้องการเงินทุนไปหมุนเวียนในธุรกิจ หรือว่าอยากจะขยายกิจการเพิ่มเติม แต่ว่าอาจจะไม่อยากไปกู้สินเชื่อธุรกิจโดยตรง ที่อาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากกว่า หรือบางทีดอกเบี้ยก็อาจจะสูงกว่าตัวนี้นะครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าเป็นการเอาสินทรัพย์ที่เรามีอยู่แล้วคือบ้านเนี่ยมาแปลงเป็นเงินทุนเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้ธุรกิจแบบนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ
กลุ่มที่ สอง ที่เจอบ่อยเหมือนกันครับ คือกลุ่มคนที่มีหนี้สินอยู่หลายอย่างหลายก้อน เช่น อาจจะมีหนี้บัตรเครดิตหลายใบ หรือมีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่เดิมที่ดอกเบี้ยค่อนข้างสูง
ค่ะ พวกดอกเบี้ยแพงๆ
ใช่ครับ การขอสินเชื่อบ้านแลกเงินเนี่ยก็เหมือนเอาเงินก้อนใหม่ที่ดอกเบี้ยถูกกว่า ไปโปะหนี้เก่าๆพวกนั้น รวบหนี้ทั้งหมดมาไว้ที่เดียว ก็จะช่วยลดภาระการผ่อนต่อเดือนลงได้เยอะเลยครับ แล้วก็จัดการหนี้ได้ง่ายขึ้นด้วย
นึกภาพออกเลยค่ะ จากที่ต้องตามจ่ายหลายที่วุ่นวายไปหมด ก็รวมมาจ่ายที่เดียว ดอกเบี้ยถูกลง ยอดผ่อนน้อยลงด้วย ก็มาจะช่วยให้การเงินคล่องตัวขึ้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเอ่อเจ้าของบ้านทั่วไปเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะอยากได้เงินก้อน ไปต่อเติมบ้าน ซ่อมแซม หรือปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่ขึ้น หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยๆ เลย พวก เอส เอ็ม อี ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ ก็อาจจะใช้สินเชื่อตัวนี้เป็นแหล่งเงินทุนได้ เพราะเงื่อนไขหรือดอกเบี้ยเนี่ยมักจะเผ่อนปลนกว่าสินเชื่อธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี โดยตรงอยู่บ้างครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าตอบโจทย์ได้หลากหลายสถานการณ์จริง ๆ ทีนี้พอเราเห็นประโยชน์ของมันแล้ว หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็น่าจะอยู่ที่การเลือกให้ถูก ให้เหมาะกับเราที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก
งั้นเรามาดูกันค่ะว่าต้องพิจารณาอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ เวลาจะเลือกสินเชื่อบ้านแลกเงินเนี่ยค่ะ
ครับผม เพราะแต่ละธนาคารแต่ละสถาบันการเงิน เขาก็แข่งขันกันเสนอโปรโมชั่น เงื่อนไขต่างๆ กันไปหมดเลยนะครับ ปัจจัยแรกสุดเลยที่ต้องดูต้องเปรียบเทียบกันดีๆ ก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ย แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ
ค่ะ ดอกเบี้ยนี่สำคัญสุดๆเลย
ครับ ต้องดูทั้งดอกเบี้ยแบบลอยตัวว่าอ้างอิงกับ เอ็ม อาร์ อาร์ หรือ เอ็ม แอล อาร์ ลบเท่าไหร่ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยคงที่ในช่วงแรกๆหรือเปล่า อย่างในข้อมูลที่เราเจอมา บางที่เขาก็มีโปรดอกเบี้ยคงที่ สาม ปีแรก เริ่มต้นแค่ประมาณ ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเองนะครับ
โห ตัวเลขน่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ก็คงต้องดูเงื่อนไขอื่นๆ ประกอบกันไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
นอกเหนือดอกเบี้ยแล้ว เรื่องของวงเงินกู้กับระยะเวลาผ่อนชำระ ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือต้องรู้ว่าเขาให้เรากู้ได้เท่าไหร่ แล้วให้ผ่อนนานแค่ไหน ถึงจะพอดีกับที่เราต้องการ แล้วก็ผ่อนไหวด้วย
ใช่ครับ วงเงินก็ต้องมากพอที่เราจะเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของเรา ส่วนระยะเวลาผ่อนก็ต้องสมเหตุสมผลกับความสามารถในการจ่ายคืนของเราด้วย ซึ่งบางแห่งก็ให้วงเงินสูงมากๆครับ อาจจะถึง สิบห้า ล้านบาท แล้วก็ให้ผ่อนได้ยาวถึง สามสิบ ปีเลยทีเดียว แต่มีอีกจุดหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะลืมดูหรือมองข้ามไป คือพวกค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยโดยตรง
อ๋อ พวกค่าธรรมเนียมแฝงต่างๆเหรอคะ
ใช่ครับ เช่น ค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ ค่าธรรมเนียมตอนไปจดจำนองที่กรมที่ดิน ค่าอากรสแตมป์ แล้วก็มีค่าเบี้ยประกันอีก
อืม ค่าใช้จ่ายพวกนี้รวมๆกันก็น่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ
ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นต้องสอบถามให้ละเอียดเลย แต่ก็มีข่าวดีอยู่บ้างครับ คือบางธนาคารเขาก็มีโปรโมชั่นออกมาช่วยตรงนี้ เช่น อาจจะฟรีค่าประเมินให้ หรือว่าฟรีค่าจดจำนองไปเลย แต่อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ บางทีอาจจะไปแลกกับเงื่อนไขดอกเบี้ยที่เปลี่ยนไป รวมถึงค่าประกันอัคคีภัย อันนี้เป็นภาคบังคับที่ต้องทำอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วบางทีธนาคารอาจจะเสนอประกันชีวิตคุ้มครองวงเงิน หรือที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เอ มาด้วย อันนี้เป็นประกันเสริม ซึ่งจะช่วยจ่ายหนี้ที่เหลือให้ ถ้าเกิดผู้กู้เป็นอะไรไป ก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเป็นภาคบังคับ หรือเราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ แล้วค่าเบี้ยเป็นเท่าไหร่ครับ
โห ข้อมูลเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ต้องดูให้ครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ อีกเรื่องที่เอ่อน่าจะต้องตรวจสอบให้ดีเหมือนกันคือ ถ้าเกิดในอนาคตเรามีเงินก้อนเข้ามา อยากจะโปะหนี้หรือว่าอยากจะปิดบัญชีไปเลยก่อนครบกำหนดสัญญาเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ประเด็นนี้ก็สำคัญครับ ควรจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขเรื่องการชำระคืนก่อนกำหนด หรือ prepayment ให้ดีเลยครับ ว่ามีค่าปรับหรือเปล่า หรือถ้ามีมีเงื่อนไขยังไงบ้าง เช่นบางทีอาจจะฟรีค่าปรับ ถ้าผ่อนมาแล้วเกิน สาม ปี หรือ ห้า ปีไปแล้ว การเลือกเงื่อนไขที่มันยืดหยุ่นหน่อยก็จะดีกว่า เพื่อสถานการณ์ในอนาคตของเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็น่าจะมาถึงปัจจัยสุดท้าย ซึ่งจริงๆ อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ ก็คือการมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเอง
ใช่ครับสำคัญที่สุดเลยครับข้อนี้ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเอาบ้านไปเป็นหลักประกันเนี่ย ต้องถามตัวเองดีๆเลย ว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ต้องประเมินความสามารถในการผ่อนชำระคืนในระยะยาวของเราอย่างรอบคอบมากๆ ดูรายรับ รายจ่ายประจำของเรา ภาระหนี้สินอื่น ๆ ที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะครับคำแนะนำโดยทั่วไปก็คือ ยอดผ่อนหนี้ทั้งหมดของเรา ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็ตาม ไม่ควรจะเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้สุทธิต่อเดือน
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับเพื่อเรายังพอมีสภาพคล่องเหลือสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
สรุปแล้วการจะเลือกสินเชื่อบ้านแลกเงินเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ดูว่าที่ไหนให้ดอกเบี้ยต่ำที่สุดเท่านั้นนะคะ แต่ต้องเปรียบเทียบในทุกๆมิติเลย ทั้งอัตราดอกเบี้ย วงเงิน ระยะเวลาผ่อน ค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ เงื่อนไขการโปะหนี้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือความพร้อมและความสามารถในการผ่อนของเราเอง ต้องเลือกข้อเสนอที่มันสมดุล แล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ของเรามากที่สุดจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องที่สุดครับ เป็นการตัดสินใจทางการเงินครั้งใหญ่ที่ต้องใช้ข้อมูลและก็การประเมินอย่างรอบด้านจริง ๆ เพราะว่าเรามีบ้านเป็นเดิมพันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ คือนอกเหนือจากเรื่องตัวเลข เรื่องเงื่อนไขทางการเงินต่างๆ ที่เราคุยกันไปทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะ การที่เรานำบ้านซึ่งมันไม่ใช่แค่สินทรัพย์ทางวัตถุ แต่มันเป็นพื้นที่ของความทรงจำเป็นที่ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา การเอาบ้านมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเงินแบบนี้ มันอาจจะส่งผลกระทบ หรือสร้างความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไป ในมิติทางด้านจิตใจ หรือความสัมพันธ์ของคนในบ้านอย่างไรได้บ้าง ลองนำไปพิจารณากันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ